วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 18 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ผู้แทนพระองค์เสด็จไปทรงจุดเทียนพรรษา ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 ณ พระอุโบสถวัดต่างๆ ดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษา ที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษา ที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ณ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษา ที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร